โอเค รู้สึกว่านะคะเป็นแฟนคลับตัวจริงแบบนี้ ไม่รอช้าไปเจอกันเลยกับหนุ่ม The Voice ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตที่คงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ดูวันใดเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป และกลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันใดเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครั้งนะฮะ รอบสุดท้ายนะฮะ รอพร้อมกันนะครับ เออ
ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ สบายดีกันไหมครับ ก็ดีครับ <coughs> มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ทุกๆงานไป ก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่งาน Fortune Hard Sale นะครับ มีของขายนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ เข้ามาเลือกดูเลือกชมกันได้นะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ ไม่ได้ขึ้นนานนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนเดิมนะครับ ฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่านะครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ ดังๆนะครับ
คงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน อยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
อ่าพร้อมกันนะฮะ
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนั้นทิ้งเธอไป ให้เธอนั้นหันมามองเธอฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะให้เธอจนกว่า เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต้องรอให้ฉัน หยุดหัวใจ ต้องรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ยังยังยังไม่จบครับ
มันคงเป็นความรัก
เอาไปต่อแล้วฮะ อ่ะผมหายไปหลายวันเลยนะครับรู้ไหมฮะผมไปทำอะไร ขอบคุณครับ ฮะ สอบได้ไหม อย่าตอบแทนกันสิครับ ผมจะเอาอะไรตอบแล้วครับ ฮะ อ่าฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่าครับ อยู่กับผมก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
มองไปก็มีแต่ฝนปลอยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่น แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งวอนกับเธอได้เพียงสายตาให้อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่นแต่ใจของฉันบอกว่าไง ฉันวิ่งวอนกับเธอได้เพียงสายตาให้อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่คุณหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ โอ้ โอ้ โอ้
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะฮะ ขอบคุณครับ รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้ยนาน เอาเราสุดท้ายแล้วนะฮะ ครับ อ่ะ พร้อมกันฮะ one two three อ่ะอยู่ต่อเลย
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันได้อยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโอ้ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ๋อ
เอาล่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสวัสดีค่ะน้องหนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ
กรี๊ดไหมคะ กรี๊ดหน่อยเร็ว
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะครับและก็เสียงขับเพลงทุกท่านครับ
โอเค เอออ่ะก่อนจะจากกันไป
ครับ
นะคะถามน้องหนุ่มนิดนึง ตอนนี้นะคะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
ครับก็ซิงเกิลนะครับเดือนมีนานะครับ มีนานะฮะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้นะฮะก็แล้วก็มีเพลงละครครับผมเลือดมังกรครับทางช่องสามครับผมเพลงอะไรฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ถูกไหมคะ
ถูกครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นคนเหนือเหรอคะ
คนเหนือครับคน
คนเหนือจังหวัดอะไรจ๊ะ
เชียงรายครับ
เจียงไฮ้ว่านไหนเนี่ย
บ้านแม่ลาวครับ
โอ้โห ไหน พูดอู้คำเมืองสวัสดีทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ
มีซาวแท็กไหมคะซาวแท็กเราก็มีซับไตเติลด้านล่างเดี๋ยวแปลให้อ่าเอาแปลให้แปลให้
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจครับ
วันนี้ วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ ที่ได้มาห้องเพลงในวันนี้นะครับ
ที่ได้มาร้องเพลงในวันนี้ครับ
พอเถอะครับ
พอเถอะครับ เอาแปลตรงตัวไง
อ่าครับผมผมจะอู้อย่างแล้วฮะ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ
นี่
คนบ้านเดียวกัน
อ๋อครับเป็นคนที่ไหนครับ
แถวๆนั้นแหละค่ะ
อ่าครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์อ่ะเดี๋ยวก่อนถามอีกนิดนึงก่อนจะจากกันไป
ครับ
เห็นบอกว่านะคะในช่วงประกวดอ่ะเราอ่ะมีไอดอลเป็นพี่ออฟปองศักดิ์
ครับก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับผม ชื่นชอบชื่นชอบศิลปินทุกคนครับ
ชอบศิลปินทุกท่านแต่เห็นบอกว่าน้องหนุ่มอ่ะมีเสียงคล้ายๆพี่ออฟใช่ไหมคะเห็นด้วยไหมคะ
ครับ
อยากจะฟังสักหนึ่งท่อนไหม
ฮะ
อยากจะฟังไหมอ่ะอยากจะฟังปรบมือหน่อยค่ะ
คล้าย คล้ายเหรอฮะ
สักหนึ่งท่อน
สักหนึ่งท่อน
ไม่ใช่ท่อนซุงท่อนไม้ไม่ใช่นะท่อนเพลงค่ะท่อนเพลง
อ่าครับ อ่า ลำบากเราแล้วนะ เพลงอะไรนะครับ
อ่ะอยากฟังเพลงอะไรคะ
เพลงนี้ผมพูดไปแล้วนะฮะ เรื่องเนื้อฮะ
อ่ะช่วยกันไหมคะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ครับผมพร้อมแล้วฮะพร้อมแล้วฮะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วฮะ เหมือนจริงๆแล้วฮะ
เขาบอกมาอย่างนั้นว่าเหมือน
เขาบอกใช่ไหมฮะ
แล้วก็แฟนก็บอกว่าเหมือนด้วยใช่ไหมคะเหมือนเนาะอยากฟังไหมคะ อยากฟังส่งเสียงดังๆอีกทีหน่อยแล้ว
อ่ะลองก็ลองนะครับ
ได้แต่มอง ได้แต่มองเธอข้างหลัง ตรงที่เดินอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรักหวังให้เธอมองหันมา เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่ง คนที่อยู่ข้างนอกสายตาแค่คนที่ธรรมดาที่เธอมองข้ามไป
ครับ ผมว่า
เอานึกว่าพี่ออฟมาเอง
ฮะ
นึกว่าพี่ออฟมาเอง
หนุ่มครับ
อ๋อนะคะน้องหนุ่มนั่นเองน้องหนุ่มนะคะและสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์มีของอะไรเล็กๆน้อยๆจะมามอบให้น้องหนุ่มด้วยนะคะต้องขอเรียนเชิญคุณชัยวัฒน์เอมวงศ์ค่ะ
ครับ โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีบัตรนะคะเรียกได้ว่าเป็นบัตร
ครับ
member นะคะของ Fortune Town ของเราให้น้องหนุ่มนะคะได้นำไปใช้ซื้อลดสินค้าในราคาพิเศษทุกร้านค้าที่ร่วมรายการในห้าง Fortune ของเรานั่นเองค่ะ โอ้โห ผู้บริหารของเราบอกว่า ร่วมโหวตให้กับน้องหนุ่มเป็น The Winner ใน The Voice ปีที่ผ่านมานี้ด้วยอัพปรบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ แล้วก็นะคะเรายังมีนะคะบัตรโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เอาไว้ใช้กันแบบฟรีๆด้วยนะคะสำหรับหนึ่งเที่ยวนะคะวันนี้ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยค่ะ นี่เลยน้องหนุ่มคะเดี๋ยวพี่เอาบอกนิดนึงบัตรตัวนี้บัตรตัวนี้น้องหนุ่มเอาไปใช้ซื้อสินค้าใน
ครับ
Fortune ร้านไหนก็ได้
ครับผม
ลดราคาพิเศษทุกร้านถ้าน้องหนุ่มยื่นบัตรนี้นะคะแล้วปกติปกติ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไหมคะ
นั่งอยู่บ้างครับ
นั่งอยู่ว่า
บ้าง
ถ้ามีโอกาสได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนี่เลยสามารถนำไปนะคะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินได้ ที่ไหนก็ได้น้องหนุ่มจะไปที่ไหนก็ได้นะคะในเส้นทางของรถไฟใต้ดินฟรีหนึ่งบัตรต่อหนึ่งเที่ยวนั่นเองนะคะผู้บริหารของเรานะคะฝากไว้ให้น้องหนุ่มได้ใช้ด้วยโอเคนะคะแล้วก็นี่คือหนุ่ม
อ๋อครับ ครับผม เออโท ขอบคุณครับ
The Voice ปรบมือเสียงดังหน่อยแล้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วฝากติดตามผลงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ โอ้
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เนื้อหอมมากเนื้อหอมมาก เอาล่ะนะคะใครที่อยากจะนะคะมาเจอเจอนะคะกับกิจกรรมพิเศษแบบนี้กับงาน Fortune Hard Sale Discount for Love ของเรานะคะยังมีจัดต่อเนื่องอีกสองวันด้วยกันใครที่ว่างวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็สามารถแวะมากันได้นะคะเจอเจอกับสินค้าในราคาพิเศษนะคะลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยเลยทีเดียวนะสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ แล้วพรุ่งนี้ อีกหนึ่งสาวที่จะมาที่เวทีของเรานะคะจากบ้าน The Voice เหมือนกันนะคะพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยสำหรับมินิคอนเสิร์ตจากปราง The